ธัมเมรัตนังปณิตัง เตตังปัสสะ ตาเรตานิโยคานิ ปราณิอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังปโยตามนัสสาตันเนปุติงพุนชมานาอิตัมปิสังโหตุ คีโรปัตวิงสิปัสสะอิตัมปิ เกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ปะ เยหิจวิปมุตโตจะจาตัส นะสุวัติโหตุจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะ กิมเหตทุปมังธัมมวะรังอเตสยิ นาคามิงปรเตสยิอิตัมปิพุเตรัตนังปณิตัง เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ปุรานังนวังนะสุวัติโหตุ จะภูตาสัทธากตัง วามโนสโปจิตา ตานิสมาคตานิจิตังธัมมังนามัสสามสุวัติมัสสามสุวัติโห ตุตานังปณิตังเอเตนะสัตตุสัมมา เตนะสัมโมนเวจติ อริยสัจจานิวิภาวยันติกัมภีรปัญเยนะสุเต นิกินจาปิเตโหติปุสัมปมาเกรัตนังปณิตัง เตนะสาเอาเท่านี้ก่อนพอดีพอดี เดี๋ยวจะให้พรสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภะปิวาทนาสีติสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอเจริญพรญาติโยมญาติธรรม สำหรับกิจกรรม สวดรัตนสูตรออนไลน์ ซึ่งก็ เป็นแนวคิดที่ ต้องการที่จะ ได้ร่วมสนอง นโยบายของทางคณะสงฆ์ ที่ได้อยากจะให้พระสงฆ์ท่านได้สวด เพื่อที่จะได้ เป็นอีกกำลังใจหนึ่งในการช่วยเหลือเรื่องของจิตใจในสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งทางบ้านเมืองก็เห็นด้วยนะ ก็ได้ ผ่านมาทางรัฐบาลและก็ทาง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ได้มีการออกข่าวไปก็คือขออาราธนาพระสงฆ์ท่านได้ร่วมสวด แต่ที่ในส่วนของการสวดก็มีนโยบายทางกระทรวงสาธารณสุขเช่นกันก็คือเรื่องของการ หลีกเลี่ยง พื้นที่ในส่วนของที่การรวมตัวกันในพื้นที่เสี่ยงเพราะนั้นก็เราจะทำยังไงให้ สวดก็ได้สวดด้วยแล้วก็ ไม่ให้เสี่ยงโรคด้วยนะก็เลย ลองยุคนี้เป็นยุคหูทิพตาทิพย์ก็คือเรื่องของออนไลน์ ญาติโยมก็มีโทรศัพท์มือถือ ก็เลยคิดว่างั้นเราก็มาชวนกันสวดทั้งโลกก็สวด แต่ละจุดหรือว่าบ้านใครบ้านมันนะพระสงฆ์ท่านก็ ทำ รูปไหนทำได้ก็ทำสวดแล้วก็เผยแพร่ไปแต่คนก็ร่วมจะได้ร่วมสวดด้วยกันก็เป็น จุดเล็กๆที่จะเหมือนกับกระตุ้นเตือนให้ญาติโยมนะ ได้มีสติเพราะการสวดมนต์ก็คือนำจิตให้มาอยู่กับ คำสอนของพระพุทธเจ้าคือเป็นพุทธวจนะบ้างเป็น สุภาษิตบ้างอะไรบ้างนะเพื่อไม่ให้เกิดความวิตกกังวลเกินไปให้ใจมีที่พึ่งนะเพราะว่าถ้าเรา ป่วยกายคำว่ากายก็คือเรื่องของคนที่เป็นติดเชื้อโรคไปแล้วหรือคนที่ยังไม่ได้ติดแต่ว่ามีความวิตกกังวลเราป่วยใจไปอีกก็จะทำให้ ร่างกายของเรานั้นก็ ทรุดโทรมหรือว่าเศร้าหมองไปทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะนั้นก็ในกิจกรรมนี้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆนะที่ทำได้นะทำในนามหนึ่งรูปก็ได้สองรูปก็ได้แต่ต่างคนต่างทำก็ในกุฏิก็ได้นะเชิญชวน ส่วนโยมจริงๆก็จะสวดเวลาไหนก็ได้นะสวดพระ9 1 ทุ่มนี่แหละเพราะว่าช่วงกลางวันก็มีกิจสงฆ์เยอะนะก็ช่วงนี้เวลาดีไม่ดึกเกินไปไม่นี่เกินไปก็ขอ เจริญพรญาติโยมนะสาธุ